สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่กกอกนะคะเดี๋ยวเรามาค้นข้าวกันก่อนจ้าอืม อือหือ ได้กี่มัดเนาะล้อน้อยนี่
โอ้ยเราเป็นสิบอยู่แล้ว
ค่อยๆวางนะคะเดี๋ยวเราเอาไปฟาดเดี๋ยวมันจะร่วงก่อน
ห้าแล้ว
เอาไปประมาณสิบมัดนะคะ ก็ประมาณห้ารอบ
ไปเต็มๆผมแล้ว
เอาลงได้ไหมล้อนี่ จะเต็มแล้ว เอฟ ซี เดี๋ยวแม่ก็จะจับล้อไว้ก่อน โอเคซ้อมใส่ นู่นนะคะมัดข้าวก็นู่น ได้ห้าสิบกว่ามัดนะคะ นี่มาแล้ว
เนี่ยคือรถไฟนี่
ยัดเหมือนรถไถก็เต็มแล้วเอาเปาะหนึ่ง รถเอาเปาะอยากจะได้เยอะก็ไม่ได้แล้วพ่อเอ้ย ไปไม่ได้นะคะเพราะว่ามันดึง เอฟ ซี มันเดืองดาง ข้าวมานะคะ เออไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยได้พอ อืม วางไว้เออแห้งแล้วนะพี่
แห้งแล้ว
โอ้ ทำไมแห้งเดียวดีจังเลย อันนู้นก็น่าจะแห้งแล้วล่ะที่เราเกี่ยวนะเพราะว่าเราเราค้างต่อฟางไว้วันเดียวก็เกือบแห้ง โอ้ เร็วมากตัวนี่ ก็ไปก่อนมาอีกสี่มัดนี่ก็ไปก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปเอาลงทางนู้นนะคะ แต่ว่าวันนี้จะทำการฟาดแน่นอน
ต้องคำคำเป็นฟาด มันฮ้อน
ฟาดตากแดดเลย
เอารถแล้ว
อืม
อยากฟาดตากแดดก็ฟาดไปครับ
ฟาดเลยตากแดด
ตากไปแดด
อ่ะเอาไป คือเป็นตะตุกแค่ อืม อ้าวโอ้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  มีแต่หลุมแต่บ่อข่อยว่าแล้วว่าท่านสิได้ อยากเอาหลายมันเฮีย
มาใส่
ตัวป่วนก็มาแล้วนะคะนี่ นี่รถขนข้าวของเรา ไปตามไปไหมลูก ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไป เดี๋ยวเราไปเทข้าวก่อน นี่นะคะเอาไปตากแดดไว้เลย เอาแล้วถุงก็วิ่งนะคะทุกคน <laughs> โอ้ยจังมันงั่นเนาะ ไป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 หาพักเร็ว มันแดดนะ ไปแล้วค่ะไปแล้ว ต้นไปดูพ่อ เอ้ย โอ้โห ลานใหญ่มากเลยนะพ่อ ลานลานใหญ่ข้าวประมาณห้าสิบมัด เราก็วางกระจัดกระจายไว้เลยก็ยังได้เลยนะคะ เอฟ ซี โอ้ยผลว่าลานใหญ่ ได้กี่มัดพี่เอามานี่น่ะ เออ ไม่ได้นับนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาอีก ไม่เกินสามรอบแล้ว เอฟ ซี เอ้ยหมดแล้ว เกี่ยวก็ยังชั่วโมงเดียวหนึ่ง อืมแล้วก็ฟาดป๊อกป๊อก นั่น ไป นะคะ ไปเอาอีกรอบนะคะ อยากจะเก็บก็ยันเจ้าคาย เอาออกเลย
อาจจะได้มาเป็นคนสวนบ่
<laughs> คนสวนบ่ น้องชาย น้องชายเอ่อ
เป็นอาสามา เดี๋ยวเอาคนสวนมาทดลองงานก่อน
อืม คนสวนคนใหม่บ่ มาทดลองงาน
แบบนี้ป่ะ
ได้เลยค่ะแบบไหนก็ได้เออวางก่อน โอ้ยข้าวไม่ได้เยอะไม่ได้รีบหรอก ข้าวร่วงไวด้วย ข้าวเตี้ยนี่นานหล่นแต่ข้าวนี่หล่นไว ข้าวหน้าก็ไปทางถนนโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ล้อมันสิไปแล้ว โอ้โหแดด แดดดีดีค่ะวันนี้
เอาข้าวขึ้นแล้วก็พดน้ำเลยนี่
ใช่เดี๋ยวก็ปล่อยน้ำ อือหือ แล้วอีกเอารอบเดียวประมาณอีกรอบหนึ่ง มาอีกคนละเที่ยวหมดอยู่พี่หรือจะไปทางถนน
มานี่ก็ได้
บอก แบกใส่บ่านะมันโอ้ย มันคาย อีกรอบหนึ่งบ่
อืม
แล้วเราไปเลย นี่ ได้แล้ว อือหือ คนขับรถก็ต้องระวังนะคะเพราะหลุมเยอะ <laughs> ล้อน้อยแต่อยากได้เยอะ อืม ได้นะคะสองรอบนี้แล้ว เอาเฮ็ดให้มันตกรถแบบนี้เข้าลานแล้วนะ <laughs> รอบที่สองนะคะ ได้อยู่ประมาณสามล้อนะคะ เอฟ ซี สามรถ รถซุกนั่นเองนะคะ โอ้แดดก็แดดร้อนก็ร้อนวันนี้ แต่เหมาะมากกับการตากข้าวนะคะนี่ เดี๋ยวก็ล่มมาก็พอดีฟาดเนาะพ่อ ตากไว้เลยบ่นี่นะ มันแห้งพอแห้งแล้วเนาะ
ฟาดได้จะตากสามมือก็ตากไว้แล้ว
โอ้ยบ่ได้อยู่ตากแล้วฟาดแล้วสึ ฟาดแล้วก็เก็บเข้ากระสอบเลยแล้ว นะ ร้อนมากค่ะอีกรอบที่สามนะคะ พ่อนะคะลุยเลยนะคะ เอฟ ซี ไม่รู้มันจะสุกได้ไหม <laughs> ไม่สมบุกสมบันแท้เนาะ ร้อนอ่ะ น้องชายแม่ดานะเพิ่นมาช่วยงานนะ เอฟ ซี เมื่อกี้ไปซื้อเหล็กสีมานะคะแล้วก็มีดแล้วก็ จอบนะคะเพื่อที่จะเอามาดายหญ้ารอบๆบริเวณแถวบ้านไร่นะคะ นี่นะคะ ก็คงเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะนะคะได้ประมาณสามรถซุกนะคะ เอฟ ซี สามล้อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาข้าวออกปุ๊บนะคะก็จะให้น้ำนะคะพวก หัวใจนะคะนกยูงกวางนะคะแล้วก็ หัวใจแล้วก็ หงส์นะคะ เอฟ ซี ก็จะให้สปริงเกอร์เลย เรียบร้อยนะคะ ลุยมาเลยได้หรือเปล่า มาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ นะคะช่องแม่ออฟกกอกนะคะก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีจ้า